เราจะทำขนมเทียนนี้เดี๋ยวที่เราคนแป้งก่อน คนแป้งก่อน
แป้งข้าวเจ้าเดี๋ยวก่อน
คนแป้งก่อน
แป้งอย่างนะแป้งมัน
แป้งข้าว ใส่ให้นิ่ม
คนให้มันเข้าท่าเข้าทางก่อนนะ นี่ครับนี่กำลังทำ
มึงเอาให้ใส่บดในนักกันนะ
ขนมเทียน นี่เราคนแป้งก่อน
ใส่เกลือเอาเนาะ เออนะพวกขี้หมูไปยังหากระทะเนาะ
เดี๋ยวเราอย่าพกไป
คนแป้งก่อนนะครับ
ดูอะไรดำๆนะ พอไม่ขนใส่โอ้ตองเกียมจะตายเอากระดาษเด้อเมื่อกระตองมันก็ห่อขนมเด้อ
รู้
โอ้โห
มันเหลียง
จะเป็นยังเหลียงห่อก็ได้
คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน เพื่อให้แป้งมัน มีแบบอะไรนะ ให้มันเข้ากัน เพื่อในการนวดโดยการใช้น้ำตาลอ้อยเชื่อม ร้อยให้มันสักพักหนึ่งที่ต้มมันจะกินครับ น้ำตาลมาก่อน นี่ เอาครับเราเริ่มใส่แล้วนะครับ
คนไป
ทุกทีจะใช้มืออย่างนี้ใช้ช้อนดีกว่า
ไม่เอามือ
มือมันเหนียวมันจะ อะไรมันอะไรนะ
มือมาก
ลง YouTube ป่ะเนี่ย ออกทั่วโลกแล้วเนี่ย คลุกเคล้านะครับเนี่ย ครับ เอาเท้าออกเท้าลง
ก็ปวดขาทีเดียวมันง่ายขาหมด
ไม่ใช่เขาลง YouTube ไม่มีไม่ก็ไม่ได้ติด ครับคนนะฮะ เริ่มเหนียวแล้วเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวมันขยำหนักไปมันเหนียวเลย
คนแป้งครับวิธีการคนแป้ง โอ้ย
เอาอันนี้ไปเจ็ดสอง
เออ
บอกแล้ว12 13 13 หันมา
ฝนสอง
มาได้
เปื้อนกล้อง
นะ เออโป๊กเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นตา เออ เอา ลองมากระแลกตัวนี้ได้ไว้กลาง <laughs> อดบ่ได้
เดี๋ยวมันใช้มือเพราะมันหนักนะครับ เราคนมือครับ
นี่หน่วยมาโอมาฮะ สี่แกนไอ้รุนไว้แกน
พันอะไรอ่ะโอ้
มืดมาแรงมาแหมมันวะ
มันล้วนอย่างเงี้ย
อย่างนี้ ง่ายๆแล้วเอาสีไป โอ้ยเลย
เดี๋ยวเอาน้ำอีก ลมปัง
ว่าจะ
ในไปกันรองเท้าปะลูก อะไรนักหนาเนี่ย
น้ำมันไม่พอมั้งพี่
ยายกำลังเพิ่มอยู่
น้ำจะมี3 ปีมันก็เข้าอ่ะ
ที่นี่เป็นก้อนอย่ารอน้ำผสมก่อนนะครับ
น้ำหวานยังไม่พอ พอก่อนก็ได้ เดี๋ยวให้เติมน้ำค่อยถ่าย
ไม่ได้ไม่ได้ มาแล้ว มาแล้ว มันไม่ได้ส่งไลน์กลุ่มนะ YouTube มันได้ถึง 10 นาทีนู่นน่ะ
เนาะ
เออ
จับเนาะ เดี๋ยวก็ลง เอาน้ำใส่ก่อน เอาเกียร์นี่ออก แป้งติด ไม่ร้อนหรอก น่าจะพอแล้วนะ อะไรนี่ นิ่มยัง
เริ่มเลย
กิ๋นมันอย่าเอายูให้แล้วกัน
เอา 6.5 มันถึงกี่โมง
แต่เราหลังเรา 6.5 อยู่หรอก
โอ้โห
โอ้ มันเจ็บแต่ว่าถ้าได้ 6.5
ก้อนเริ่มเป็นก้อนแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังปั้นเป็นก้อน
เอาข้างล่างออกมาก่อน
นี่ต้องแบบ
นี่ นี่ ข้างล่าง
โอ้ย
เดี๋ยวเราเอาขึ้นมาก่อน เอาขึ้นมาก่อน เดี๋ยวก่อน ก่อน เอาน้ำก่อน เอาที่นิ้วมือติดออก ขอนิ้วมือออก
เริ่มเหมือนก้อนละ
จับดูอ่ะ โอ้ แข็งอยู่ เออ ใช้ได้ละ พอข้าง
โอ้ย
ตามด้วยน้ำปลา
อืม
โอ้แป้งอย่างนี้น่าจะเหนียวมากเลย
ใช่
เนี่ย ขยับเอาเออนั่นเอาออกมาเอาออกมากลางมันออกมา
บีบบีบบีบ
เออนั่นแหละ
เออเพราะว่าเจมแรงเยอะของนิ้วโป้งกดลงไปเลย
เอาตรงกลางออกมา อืม
บีบเข้าไปข้างในด้วยลูกเออนะ
เออนั่นน่ะ
ไอ้เจ็บมันไปไหนนะเห็นสิ
อืม
โอเคนะ
อืม
เอาอีกลูกบีบบีบเอาหัวนิ้วโป้งบีบเข้าไป
แบะกลางอ่ะเออ
เออนั่นแหละ
โอ้
อืม
เอาออกกลาง
ไม่ใช่ปั้นอย่างนั้นลูกต้องเอามือนวดเข้าไปเอองั้นนะลูก
เออ เออเออนวดนวดเออ
บีบ
เออนะ
อุ้ยเห็นปะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาใส่นิด
มันน้ำพริกกลาง นี่
เอาละ พอละ
โอ้
เออแบบ
ที่ก๋วยเตี๋ยวมังง
เห็นละเห็นกินเบียร์ไม่เห็น พี่โบราณไปถ่ายพรุ่งนี้ได้ไหมพรุ่งนี้เราว่าง
อืม อืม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 
เนาะวันนี้เอา
อะไร
อ๋อเสียงเข้า
อืม
วันนี้กินเด่นชัยได้ไหม
เบาๆก่อนดิ เอาพอ
เอาละ ไปล้างมือแล้ว
อ้าวฝน เสร็จแล้วครับเดี๋ยวสักครู่เราจะเอาใบตองมาปิด